อ่าโอเคนะครับผมก็สวัสดีนะ ก็สวัสดีนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นเวลา วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่นะ เป็นวันที่สามนะครับ ตอนนี้เป็นเก้าโมงสามนาทีนะครับ ผมทำคลิปนะ ก็วันนี้เดี๋ยวผมจะมาแจ้งนะครับ ข่าวอาเซอุสด้วยนะครับ น่าจะเป็นข่าวที่สำคัญนั่นแหละนะครับ ที่ผมจะมาแจ้งในวันนี้เนาะ แล้วก็ขอบคุณน้องอ่าจิ๊กจิ๊กซอนะครับ หรือเรียกสั้นๆก็คือน้องซอนั่นเองนะครับ ก็ขอบคุณรหัสด้วยนะครับ ที่ให้ผมมารีวิวนะครับคาคุนิของเอโตะนั่นเองนะครับ ทั้งสี่ร่างเนาะ เอ่อทำไมผมจะรีวิวแล้วหน้าจอบั๊กวะเนี่ย โอเค งั้นออกเกมเข้าใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะ อ่ะโอเค ผมออกเข้าใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็โอเค ก็ขอบคุณน้องเขาเป็นจริงๆนะครับ ก็อันนี้น่าจะเป็นชื่อในเกมน้องเขาเนาะ อันนี้เอยโซเข้ามาด้วยว่ะ <laughs> โอเคนะครับ ก็มาข่าวแรกนะครับ ก็คือข่าวของอาเซอุสเนาะ ถ้าผมพูดแบบเอ่อไม่ค่อยชัดเจนนะครับ หรือว่ายังไงก็ขอโทษด้วยนะครับ อาจจะออกเสียงไม่ค่อยถูกนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะฮะ โอเค ข่าวแรกนะครับ ก็จะเป็นอืมทางด้านของ อืม น่าจะเป็นข่าวสำคัญเลยแหละนะครับ ก็คือช่วงตีหนึ่งนะครับ ของคืนนี้นะครับ แต่ว่าผมนอนอยู่เนาะ <laughs> ผมไม่ได้ดูในดิสเลยนะฮะ เขาบอกว่าเรากำลังแก้ไขเว็บไซต์นะครับ แล้วก็เราจะปล่อย แล้วเราจะปล่อยนะครับ จะปล่อยนี่ก็คือหมายถึงอาเซอุสหรือเปล่านะครับ แก้ไขเว็บไซต์ก็คือน่าจะแก้ไขอ่าเว็บตอนที่เอา key ของอาเซอุสนั่นแหละประมาณนั้นเนาะ โอเคนะครับ แล้วก็มีปลอบใจมาด้วยนะครับ ขออภัยในความไม่สะดวกนะครับ แล้วก็การรอคอยเนาะ ข่าวใหม่เร็วๆนี้นะครับ ผมก็เหมือนกับ อืม ตอนนี้นะครับกำลังแก้ไขเว็บไซต์นะครับ แล้วก็น่าจะได้ปล่อยแล้วนะครับ ไม่ตอนเย็นนี้ก็น่าจะเป็นวันจันทร์เนาะ เราก็อาจจะได้เล่นก็ได้เนาะ โอเคนะครับ แล้วก็อย่างต่อไปนี้ก็จะเป็นแบบการแซวกันมากกว่านะครับ ไม่ใช่แบบข้อมูลสำคัญอะไรหรอกเนาะ ข้อมูลสำคัญแล้วก็แจ้งไปแล้วนะครับ ผมก็ข่าวใหม่เร็วๆนี้นะครับ ก็โปรดฟังต่อไปนะครับ โปรดรอต่อไปนะ เออ ตอนนี้อาเซอุสเขากำลังแก้ไขเว็บไซต์อยู่นะครับทุกคน ก็อีกไม่นานก็น่าจะได้เล่นแล้วแหละนะฮะ โอเค ก็ข่าวอาเซอุสก็มีแค่นี้นะครับผม อย่างต่อไปวันนี้ผมจะมา ใช่ เราอยู่ในหน้าจอบั๊กอีกแล้ว เกมดีมากเลย บั๊กกี่รอบวะเนี่ยกูออกเข้าเกมเมื่อกี้เองบั๊กแล้วโอเค หน้าจอบั๊กไอ้ชิบหาย เอ่อ ผมก็ชอบเล่นอยู่นะ map นี้ แต่หน้าจอมันบั๊กบ่อยนะ บั๊กบ่อยแล้วก็ไม่มีการแก้บั๊กหน้าจอด้วยนะครับ ผมเลยไม่ค่อยเล่นเกมนี้สักเท่าไหร่เนาะ โอเคมา เดี๋ยวผมจะมารีวิวคาคุเนะของเอโตะนะครับ แล้วก็ใน ไอ ดี ของน้องจิ๊กซอว์เองเนาะ โอเคมา เดี๋ยวผมจะทดลองกับมอนแล้วกันนะ จะให้ผมทดลองกับเอโตะคงไม่รอด ร่างแรกนะครับ จะเป็นประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวรอแป๊บนึง ดีเลยมากนะร่างแรกจะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมใส่หน้ากากก่อน อ่ะ หน้ากากของน้องเขาก็ เอ้ย สีดำวะ เห็นเขาบอกว่าคาคุเนะหางสีดำเนี่ยน่าจะเลนะ หรือว่ายังไงอะ อ่า อันนี้เป็นพุ่งนะ โอเคนะครับ ก็ skill แรกของคาคุเนะเอโตะนะ ก็เป็น skill อะไรอะ นี่ skill แรกพุ่งนะ เป็นการพุ่งนะครับ อ่ะ skill ต่อไป อันนี้เป็นร่างแรกนะครับ ก็คือคล้ายๆเหมือนเอโตะเอ่อยิงนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ skill อ่ะกระโดดนะครับ แล้วก็ปาอะไรสักอย่างนะครับ แต่ว่าท่านี้ค่อนข้างโดนยากนะครับ เพราะว่ามันต้องอยู่ห่างๆหน่อยนะ โอเคมา เดี๋ยวผมมารีวิวร่างที่สองนะ ทำไมมันมืดจังวะแถวเนี้ย <laughs> มืดมากเลย โอเค ร่างที่สองนะ ร่างที่สองก็จะเป็นเอโตะนะ เอโตะเอ่อ ของคุณลุงนั่นแหละ อ่ะ คุณลุงร้านกาแฟนั่นเองนะ ก็มีคนคอมเมนต์มานะครับใน อ่า คอมเมนต์นะฮะว่าเอโตะมีกันแค่สองคนนะฮะ เดี๋ยวผมจะขึ้นคอมเมนต์ให้แล้วกันนะฮะ ก็ขอบคุณน้องเขามากนะครับ ก็ผมอาจจะไม่ได้รู้เรื่องนี้สักเท่าไหร่นะ แต่ว่าน้องเขาก็มาคอมเมนต์บอกเนาะว่าเอโตะมีกันสองคนนะครับ เอ่อ คุณลุงที่ อ่า เป็นเจ้าของร้านกาแฟก็มีชื่อว่าอะไรล่ะสักอย่างนะครับ ก็เดี๋ยวแปะไว้ให้เนาะ อ่ะ skill ก็จะมีประมาณนี้ คราวนี้ของร่างสองนะ อ่ะ พุ่งรัวๆ ผม delay มากเลยเน็ตกาก อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นกระโดดนะครับสำหรับ skill C เนี่ยคืออะไรวะ skill C ทำอะไรเนี่ย อ่า ประมาณนี้ปาดาว โอ้ย จะไปนั่งทำคลิปอยู่ที่หน้าบ้านก็ไม่ได้ มีคนปั่นผ้าไว้ โอเค มาเดี๋ยวผมรีวิวร่างสามเลยนะครับ ก็เหมือนเอโตะชั้นสามเลย ประมาณนั้นเลย อืม จะกลายเป็นหมาแล้วนะครับจังหวะนี้ <laughs> แล้วผมบอกเลยว่ากระโดดสูงมากนะฮะ เข้าเรากด skill C รัวๆ กด skill C ค้างปุ๊บ กระโดดโคตรสูงอะดูดิ โอเคนะครับ ก็เหมือนตอนที่ เอ่อ คุณลุงที่เป็นเจ้าของร้านกาแฟเนาะ ใช้ร่างสามไปช่วย อ่า ทาเนกินะครับผมก็ประมาณนั้นเนาะ อ่ะ skill ก็ อืม เป็นการยิงอะไรอ่ะ อ่ะ โอเค skill ที่สองล่ะ เป็นการพุ่งนั่นเอง skill อ่า กด กดไม่ติด delay มาก โอเค ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวผมรีวิวร่างสี่เลย peak สุดคือร่างสี่มันเท่ดี มันไม่ ไม่เท่หรอก แต่ว่ามันมีเสียงคำรามจากทะเลด้วยนะครับ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวไปสู้กับ แบบว่ากับเอโตะ น้องก็บอกว่าให้ทำให้เป็น shift lock หน้าจอก่อนนะ ถึงจะใช้ skill C ได้เนาะ skill C นี่เหมือนจะเป็นยิง beam อะไรสักอย่างของฮอนโลนะ แต่ว่าในนี้มียิงด้วยนะ เดี๋ยวผมเดินไปแป๊บหนึ่งนะ ดูดิ มัน มันเหมือนแบบ เออ มันเหมือน <laughs> ไม่ มะเร็งอะไรสักอย่าง นี่คือเอโตะร่างสามกับร่างสี่ วี เอส กัน ป๊อป คำราม <laughs> โอ้ยโดนเอโตะตบ ผมเจอบั๊กครับ ผมสามารถลอยได้ เป็นไง ลอยได้โคตรเสียบ โอเค เอโตะไปไหนแล้ววะ เอโตะอยู่ข้างล่าง มานี่ ยืนตบอยู่ตรงนี้ไม่ได้นี่หว่า ยืนตีครับ ยืนตีอยู่ตรงนี้มันก็ตายได้เหรอ แถมมันตีไม่โดนผมด้วยนะ <laughs> ตบหัวเล่นเลย <laughs> เดี๋ยวก็ตายนะครับ เหมือนเป็นการผลักวะโอเคเอโตะตายเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็รอเอโตะมาติดตรงนี้แล้วก็ ยืนตีนะโอเคครับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็เดี๋ยวรออาเซอุสนะก็มีข่าวมาช่วงเที่ยงๆหรือว่าช่วงบ่ายสามเนาะเดี๋ยวผมจะออกมาแจ้งเลยนะครับโอเคครับคลิปนี้บ๊ายบายฮะ